สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .6 ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูประจักษ์อีกแล้วนะครับ กับวิชาภาษาไทยม .6 ในวันนี้ครับเราจะเรียนรู้กันในเรื่องการเขียนเชิญชวนอ๋อเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะครับ หลังจากเรียนเรื่องการเขียนเชิญชวนและเชิญชวนแล้วนะครับ นักเรียนจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ เขียนสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ได้ ตรงตามวัตถุประสงค์ ใช้ภาษาในการเรียบเรียงข้อมูลถูกต้องมีสาระสำคัญชัดเจนนะครับ สามารถผลิตงานเขียนของตนเองในรูปแบบต่างๆ ได้ สามารถประเมินงานของผู้อื่น และนำมาพัฒนางานเขียนของตนเองได้ และสุดท้ายครับ มีมารยาทในการเขียน พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเรียนรู้เรื่องการเขียนเชิญชวนกันเลยไปเลยครับ คำถามชวนคิดเช่นเคยนะครับ เจอครูประจักษ์ที่ไหน มีคำถามชวนคิดก่อนเรียนแน่นอน นักเรียนคิดว่าการเขียนเชิญชวน เป็นการเขียนโน้มน้าวใจหรือไม่ เพราะเหตุใดจับเวลา 10 วินาที หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกคิดไป 10 วินาทีแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อคาบเรียนที่แล้วครูสอนเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจใช่ไหม ถ้านักเรียนยังประมวลความรู้ของเดิมได้เอามาประยุกต์ใช้กับในวันนี้นะครับ เราจะตอบเหมือนกันว่า การเขียน เชิญชวนนะครับ เป็นการเขียนโน้มน้าวใจทำไมล่ะ ที่เป็นก็เพราะว่า การเขียนเชิญชวนเนี่ยมีจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายต้องการให้ผู้ฟังผู้รับสารนะครับ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อ และเปลี่ยนการกระทำ เพื่อมาปฏิบัติตามในสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการนั่นเอง จึงจัดเป็นการเขียนโน้มน้าวใจนะครับ และการเขียนเชิญชวนเนี่ยในม.6 ของเราเราจะเรียนกัน 3 ประเภทด้วยกัน นักเรียนลองคิดสิครับว่า การเขียนเชิญชวน 3 ประเภทนี้มีอะไรบ้างนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยังจำได้ไหมเอ่ยดึงความรู้เด็กๆมาเร็วว่าการเขียนเชิญชวน 3 อย่างเนี่ยมันจะมีอะไร อย่างแรกคืออะไรนะ คำอะไรนะคำขวัญ การเขียนคำขวัญเคยเขียนเคยประกวดแน่นอนอยู่โรงเรียนคำขวัญวันยาเสพติดวันรักษาความสะอาดวันรณรงค์การขับขี่ปลอดภัยคำขวัญต่อมาคือคำเชิญชวนคำเชิญชวนคือป้ายประกาศ ป้ายประกาศให้เชิญชวนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเชิญชวนเข้าร่วมงานวันภาษาไทยแห่งชาติเชิญชวนเข้าร่วมงานวันสุนทรภู่กวีเอกของโลกนะครับ ต่อมาสุดท้ายคือการโฆษณาสินค้าในม.6 ของเราเนี่ยเราจะเรียนการเขียนเชิญชวน3ประเภทนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มทำก่อนนะเริ่มทำในการทบทวนเขาเรียกว่านะเป็น pre-test ก่อนครูจะมีข้อความมาให้ ผ่านกิจกรรมข้อความนี้คืออะไรครูจะมีข้อความมาให้แล้วให้เด็กๆที่รักของคุณครูทุกคนเน้นย้ำว่าทุกคนนะห้ามแอบไปหลับเด็ดขาด ให้เด็กๆทุกคนนะครับจำแนกแยกว่าข้อความที่ครูเตรียมมาให้เนี่ยเมื่อนำมาจัดกลุ่ม3กลุ่มคือคำขวัญคำเชิญชวนและการเขียนโฆษณาแหละ อันไหนเข้า ประเด็นไหนนะครับ อย่างแรกเลยคือทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีไปทั้งเมือง ขอเชิญบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทยกรุณาติดต่อหมายเลขตืดตืดตืด เบอร์เดียวอัปเดตทุกข่าวฮอตโหลดได้ทุกเพลง สะอาดกายเจริญวัยสะอาดใจเจริญสุข ออกกำลังกายวันละนิดเพื่อพิชิตโรคภัย น้ำยาล้างรถคลีนยอดขายอันดับหนึ่งครองใจพ่อบ้านทั่วประเทศ วันพรุ่งนี้มาเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนเข้าคูหากาเบอร์เดียว และสุดท้ายนะครับปลูกต้นไม้คนละต้นสร้างชุมชนให้มีสีเขียวให้นักเรียน ทุกคนอ่านข้อความแล้วจำแนกว่าข้อความไหนเป็นคำขวัญเป็นคำเชิญชวนเป็นโฆษณา ให้เวลาสัก30 วิเนาะน่าจะทัน30 วินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาแอดแอดเป้ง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 อับเสียงระฆังบ้าง นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกจัดกลุ่มแล้วถ้าผิดไม่เป็นไรนะเพราะนี่คือ pre-test ก่อนเริ่มเรียนไงแต่อย่ามั่วนะห้ามทำมั่วเด็ดขาดทำให้เต็มที่ผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันและคำตอบของกิจกรรมข้อความนี้คืออะไร ถ้าพูดถึงคำขวัญนะครับ ปรากฏข้อความใดบ้าง อย่างแรกเลยคือ ทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีไปทั้งเมือง ออกกำลังกายวันละนิดเพื่อพิชิตโรคภัย สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุขนะครับ และสุดท้ายของคำขวัญนะครับ ปลูกต้นไม้คนละต้นสร้างชุมชนให้มีสีเขียว นี่คือคำขวัญนะ สังเกตลักษณะร่วมกันให้ได้นะ ต่อมานะครับ ก็คือคำเชิญชวน ถ้าเป็นคำเชิญชวนจะมี2ข้อความ ขอเชิญบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทย วันพรุ่งนี้มาเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนเข้าคูหากาเบอร์เดียว สังเกตลักษณะร่วมให้ได้นะ และสุดท้ายนะครับ โฆษณาสินค้า เบอร์เดียวอัปเดตทุกข่าวฮอตโหลดได้ทุกเพลง น้ำยาล้างรถคลีน ยอดขายอันดับหนึ่งครองใจพ่อบ้านทั่วประเทศ ผ่านไปแล้วกับกิจกรรม Pretest กับข้อความนี้คืออะไร ใครทำถูกหมดปรบมือเลยดังๆ เก่งมาก ใครไม่ถูกหมดไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดเด็ดขาด เพราะนี่คือการ ทดสอบก่อนเรียนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นักเรียนครับ จากข้อความต่างๆเหล่านั้นที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ การเขียนเชิญชวนแต่ละประเภทมีจุดมุ่งหมายอย่างไร และมีลักษณะการใช้ภาษาอย่างไร นักเรียนสรุปได้ไหมเอ่ย ว่าข้อความเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำกันเนี่ย แต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นคำขวัญ เป็นคำเชิญชวน เป็นโฆษณา มีจุดมุ่งหมายอย่างไร และมีลักษณะการใช้ภาษาอย่างไรนะครับ ครูเชื่อว่าเด็กของเราน่าจะสกัดออกมาเป็นจุดมุ่งหมายเป็นลักษณะของการใช้ภาษาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ถ้าเป็นการเขียนคำขวัญเนี่ยจุดมุ่งหมายของคำขวัญนะครับ ก็คือคำขวัญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นการเชิญชวนให้ทำตาม เป็นการเชิญชวนให้ทำตามนะครับ ลักษณะของการใช้ภาษาที่เป็นการเขียนคำขวัญก็คือจะใช้ถ้อยคำสั้นๆนะครับ อาจจะมีวรรคเดียวหรือ 3-4 วรรค แต่สิ่งที่นิยมใช้ก็คือเป็นคำคล้องจองให้สละสลวยเพราะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเพราะนะครับ นี่คือลักษณะการใช้ภาษาของคำขวัญนะครับ ผ่านไหมเข้าใจเนาะถ้าเข้าใจไปกันต่อนะครับ ตัวอย่างของคำขวัญออมเงินวันละนิดเพื่อชีวิตภายหน้า สังเกตดูนะ ปฏิบัติตามเปล่าออมเงินวันละนิดเพื่อชีวิตภายหน้า เชิญชวนให้ปฏิบัติตามถูกไหมครับ แล้วก็เป็นถ้อยคำสั้นๆ มีคำคล้องจองไหมนิดกับชีวิตเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการเขียนคำขวัญนะครับ ต่อมาเป็นการเขียนเชิญชวน จุดมุ่งหมายของการเขียนเชิญชวนคืออะไร ก็คงจะไม่ต่างจากคำขวัญใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ก็คือมีลักษณะให้ปฏิบัติตามเพื่อเกิดประโยชน์ อาจจะเกิดต่อตนเองก็ได้ เกิดกับส่วนรวมก็ไม่ผิดนะครับ ได้หมดเลย แต่ลักษณะคือมี การเชิญชวนให้ทำตามเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์ ลักษณะของการใช้ภาษานะครับ การเขียนเชิญชวนเนี่ยเราจะใช้ภาษาที่บอกจุดประสงค์ชัดเจนเลย บอกจุดประสงค์ชัดเจน ไม่อารัมภบทไม่มีน้ำเยอะมีเนื้อล้วนๆนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงว่าภาษาที่ใช้เนี่ยบางครั้งหรือปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากจะบอกจุดประสงค์แล้วเนี่ยเขายังใช้กลวิธีทางภาษาที่เราให้เกิดพลังทางภาษาพออ่านปุ๊บฟังปุ๊บได้ยินปุ๊บแล้วอยากจะทำตามนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ขอเชิญร่วมบริจาคเสื้อกันหนาวผ้าห่มเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวที่จุดๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนเชิญชวน หรือถ้าเพิ่มนิดนึงให้แลดูเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมหรือเราพลัง อาจจะเพิ่มว่าขอเชิญร่วมบริจาคเสื้อกันหนาวผ้าห่ม เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในดินแดนที่ห่างไกลและกำลังลำบากณขณะนี้ ก็จะแลดูเหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เขาลำบากจริงๆนะ เราต้องช่วยนะ ถ้าเราทำครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นบุญของการบริจาคบุญของการให้เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้การเชิญชวนที่มีพลังทางภาษามากยิ่งขึ้น อยู่ที่ผู้เขียนว่าจะมีศิลปะการใช้ภาษาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และสุดท้ายนะครับคือการเขียนโฆษณาสินค้านะครับ การเขียนโฆษณาสินค้าเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่ออะไร โน้มน้าวใจให้ซื้อ เอาง่ายๆเลย ครูมาพูดโฆษณาหรือครูมาเขียนโฆษณา แต่ไม่มีใครซื้อของครูเลยอ่ะมันสัมฤทธิ์ผลไหมมันก็ไม่สัมฤทธิ์ผล ครูต้องการให้คนอ่าน คนฟังคนดูแล้วมาซื้อผลิตภัณฑ์ครีมหน้าเด้งของครูนั่นเองนะครับ ลักษณะการใช้ภาษา อย่างแรกเลย คือใช้ภาษาสะดุดหู สะดุดตาและสะดุดใจ คือตัวภาษาหรือตัวที่เห็น wording ที่เห็นเนี่ยมันต้องแปลก มันต้องแปลก มันต้องมีพลังทางภาษา นอกจากนั้นจะต้องชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติของสินค้าครูอาจจะบอกว่าครีมของครูเนี่ยทำมาจากรกแกะ แต่ไม่ใช่รกแกะธรรมดานะคะคุณผู้ชม เป็นรกแกะจากอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นแกะที่มีการรับรองคุณภาพว่าดีที่สุดในโลกใบนี้ ที่ครูยกตัวอย่างมาครูโมนะลูกยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นอกจากนั้นมีการใช้คำภาษาอังกฤษ มีการใช้คำภาษาอังกฤษและสุดท้ายนะครับ ใช้คำคล้องจองเพื่อให้น่าสนใจให้จดจำสินค้าและบริการ เหมือนสมัยนึงอ่ะ ครูจำได้เลยว่าเวลาจะขึ้นเครื่องบินครูนึกสโลแกนอย่างเดียวคือการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเนี่ยคือสโลแกนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันติดหูติดตามันสั้นกระชับและได้ใจความ มาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างเช่น น้ำ ปลาร้าตราอร่อยดีแซ่บอีหลีจากริมโขงเก๋อยู่ไหม ของจองอยู่นะน้ำปลาร้าตราอร่อยดีแซ่บอีหลีจากริมโขงได้อยู่ ภาษาสะดุดหูด้วย บอกความคือเหมือนกับใส่อารมณ์แบบ คงจะต้องอร่อยแน่เลยคำว่าแซ่บอีหลีและบอกที่มาว่าฉันทำมาจากปลาร้าริมโขงเลยนะ โอเคไหมครับประมาณนี้นะ นักเรียนครับหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วเราจะมาฝึกสมองประลองโจทย์กันดูว่านักเรียนสามารถนำความรู้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับข้อสอบที่ครูเตรียมมาได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆแล้วมีสติไม่ต้องรีบนะ หายใจเข้าลึกๆมีสติไม่ต้องรีบถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อสอบกันนะครับ ข้อใดเป็นภาษาโฆษณาที่เหมาะสม เป็นภาษาโฆษณาที่เหมาะสมนะดูนะรองเท้าตราสิงใส่วิ่งเหาะเร็ว 2ลูกอมตรากระต่ายหอมเย็นชื่นใจ 3น้ำปลาตราหอยเค็มน้อยกว่าน้ำปลาตราแมวอยากจะซื้อกินเลยทีเดียว 4ปากกาตรามดเขียนอย่างไรหมึกก็ไม่มีวันหมด เราแม้เราให้อยากซื้อและข้อที่5ครับน้ำยาล้างรถตาเลมอนเพียงหนึ่งหยดล้างได้ทั้งคืนไม่ใช่เพียงหนึ่งหยดล้างได้ทั้งคันครูชอบเพิ่มเติมให้แลดูแบบสนุกสนานเอาใหม่ข้อ5น้ำยาล้างรถตราเลมอนเพียงหนึ่งหยดล้างได้ทั้งคัน นักเรียนดูสิครับว่าใน5ข้อนี้เนี่ยข้อไหนใช้เหมาะสมคำว่าเหมาะสมคือเร้าไพเราะชี้ให้เห็นไม่เวอร์จนเกินไปด้วยนะถ้าเวอร์มากเนี่ยคนดูเขาก็รู้ว่ามันปลอมอ่ะ เอาแบบกลางๆดีๆข้อไหนลูกและคำตอบก็คือข้อ2นะครับข้อ2เนี่ยไม่ได้เวอร์จนเกินไปลูกอมตรากระต่ายหอมเย็นชื่นใจได้อยู่แต่ข้อ1 3 4 5เนี่ยได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ถูกเปล่ามันเวอร์เกินรองเท้าตาสิงใส่แล้วเหาะเร็วมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ หรือแม้กระทั่งน้ำปากกาตรามด เขียนอย่างไรหมึกก็ไม่มีวันหมดครูบอกเลยว่าถ้าอีบริษัทไหนผลิตปากกาที่เขียนแล้วหมึกไม่หมดบริษัทนั้นเจ๊ง เพราะไม่มีใครมาซื้อสินค้าเพิ่มนะครับโอเคผ่านไปเนาะเก่งมากตบมือ นักเรียนครับหลังจากเราเรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนจะต้องฝึกบ้างแล้วนะฝึกลงมือทำให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับเพื่อ เขียนคำขวัญตามที่กำหนดอย่างละ1คำขวัญเขียนตามที่กำหนดอย่างละ1คำขวัญนะเช่นกลุ่มเรามี5คนก็อาจจะแบ่งคนละหัวข้อไปก็ได้หัวข้อแรกคือการละเว้นจากอบายมุข หัวข้อที่2คือการออกกำลังกายหัวข้อที่3คือการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับหัวข้อที่4การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและหัวข้อที่5การเห็นคุณค่าพลังงานให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับตามความเหมาะสมและนักเรียนก็แบ่งหน้าที่กันว่าใครจะเขียนคำขวัญในหัวข้อไหนแต่ ถ้าอยู่คนเดียวที่บ้านไม่โกรธไม่ว่ากันอาจจะเลือกเขียนแค่1ประเด็น1หัวข้อ1คำขวัญเท่านั้นก็พอไม่ว่ากันนะครับ หลังจากเลือกเขียนแล้วเนี่ยนะครับ เขียนผ่านไปแล้วเนาะเมื่อกี้เขียนคำขวัญใช่ปะ อย่าลืมนะเราเรียน3เรื่องเขียนคำขวัญคำขวัญคำเชิญชวนแล้วก็โฆษณาสินค้านักเรียนก็ต้องใช้กลุ่มเดิมหรือคนเดิมก็ได้นะครับเขียนเชิญชวนในประเด็นดังต่อไปนี้ประเด็นแรกก็คือเชิญชวนบริจาคสิ่งของให้ผู้ประสบภัยกำหนดเองเลยว่าประสบภัยครั้งนี้จะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้หรือพายุก็แล้วแต่ เชิญชวนให้ไปเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน เชิญชวนให้มาฝากเงินกับกิจกรรมธนาคารโรงเรียน เชิญชวนบริจาคโลหิตนะครับ และสุดท้ายครับเชิญชวนสอนหนังสือให้กับผู้ด้อยโอกาสนักเรียนก็เหมือนเดิมแบ่งหน้าที่กันในกลุ่มหรือถ้าอยู่คนเดียวก็เลือกเขียนที่เราสนใจ1ประเด็นเท่านั้นนะครับและสุดท้ายนะครับนักเรียนต้องฝึกการเขียนโฆษณาสินค้าและบริการ ให้ช่วยกันเขียนเลยนะให้ช่วยกันเขียน โฆษณาสินค้าและบริการเนี่ยที่สนใจ1รายการความยาว 2-3 บรรทัด ทำไมถึงให้ช่วยกันเขียนเพราะว่านักเรียนจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเน้นย้ำว่าอย่าไปเอาของที่มียี่ห้อมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วเดี๋ยวโดนฟ้องอาจจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเช่นน้ำยาบ้วนปากตามานินมังกรนอนรอแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอาจจะมีการวาดรูปประกอบนะครับแล้วก็เขียนโฆษณา ประมาณ 2-3 บรรทัดเอาให้ดีเลยนะ หลังจากนั้นนำงานทั้ง3อย่างที่ทำเนี่ย มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนเพื่อให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ปรับปรุงให้สละสลวยสวยงามพร้อมทั้งสร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์ด้วยรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจและหลังจากที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานของตนเองแล้วนะครับถ้านักเรียนคนใดหรือกลุ่มใดสร้างสรรค์งานเสร็จแล้วแลกเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนได้ดูให้คุณครูได้ดูและให้ข้อเสนอแนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็อาจจะข้ามในขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้านักเรียนกลุ่มใดยังไม่เกิดการแลกเปลี่ยนครูต้องบอกก่อนว่าการดูหลายๆตาย่อมดีกว่าตาเดียวนักเรียนก็เอามาให้เพื่อนๆได้ให้ข้อเสนอแนะให้คุณครูได้เติมเต็มความสมบูรณ์ของชิ้นงานหลังจากสมบูรณ์แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไปเผยแพร่ตามโอกาสต่างๆที่เหมาะสมตามความถนัดความชอบและความสามารถของกลุ่มเราที่มีนะครับอาจจะเป็นการอะไรอาจจะเป็นการนำความรู้ของเราไปประยุกต์ใช้ด้วยการอาสาคณะกรรมการนักเรียนในการเขียนเชิญชวนเขียนคำขวัญตามวันเวลาโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรานะครับ นักเรียนที่รักครับ การเขียนเชิญชวน ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะนะที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการเขียนแสดงทัศนะการโต้แย้งหรือการโน้มน้าวใจเลยนะครับอยู่ที่ว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่าถ้านักเรียนเรียนแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ได้นั่นคือที่สุดของการเรียนรู้แต่ถ้าเมื่อใดนักเรียนเรียนแล้วปล่อยผ่านปล่อยเข้า อดีตของตัวเองไม่จำไม่นำมาประยุกต์ใช้ นั่นคือความหายนะทางการศึกษา ครูหวังว่านักเรียนที่รักของครูจะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ และกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ